เนี่ยไปชงเลย
สดสดสด
ชาเขียวสดนะครับเพิ่ง
อันนี้น่าลอง
คั่วแล้วก็นวดมาเมื่อกี้นี่เองนะครับ
คั่วแล้วนวดแล้วก็อบหรือตากให้แห้ง
รสชาติมันจะต่างกับชาเขียวที่เรียบร้อยแล้วยังไง
ตัวนี้จะอาจจะฝาดๆมานิดนึง
เอาแล้วชาที่อยู่ข้างล่างมัน ที่อยู่ที่ก้นมันอะ
เดี๋ยวมันจะออกไปโดยปริยายครับ
ผสมกัน
<laughs> เดี๋ยวจะออกไปโดยปริยาย
สีมันจะใสกว่าปะคะ
ดูรอดูรอชมรอชม
เททิ้งอ๋อล้างก่อนล้างก่อน
โอเค
อ๋อ
อ๋อ
เพราะน้ำแรกก็ต้องลวกนิดนึง
บางแสง
ช่องแสง
มันแห้งแล้วก็แข็งไม่เคยเห็นเอาชาอย่างนี้มาชงเหมือนกัน
ยิ่งเอายอดสดๆเลยมาชงก็อร่อยนะครับ
หมายถึงว่าไม่ต้องผ่าอะไรเลยเด็ดมาชง
ยอดสดนี่ไม่ต้องผ่านอะไรเลย
รสชาติจะ
เลย
เพียวริคุก็เพียวริคุขนาด
อ่า
ไม่น่าล่ะ
เดี๋ยวต้องลอง
เก็บหน้าบ้านเนี่ยนะครับเก็บหน้าบ้านเอามาลองได้เลยเนี่ยใจเก็บมาเลย
หน้าบ้านใครไปเอาหน้าบ้านมาดิ กี่ยอดพี่กี่ยอด
เอามาสัก10 ยอดก็ได้ครับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญเก็บค่ะอยากลอง
ส้ม
ยอดอ่อนละ1 ยอด2 ใบเก็บมาได้เลยครับ
ยอด
อันนี้ประมาณ30 วิ
เอามามา
30 วิ30 วิ
มามามา เดี๋ยวเข้าไป
ไม่น่าล่ะ
เดี๋ยวนะคะช้าๆเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเติมให้หน่อยนะ
เชิญค่ะน้ำแรกล้างทิ้งนะคะ
น้ำแรกลวกทิ้งไปแล้วครับ
ล้างน้ำไปแล้วครับ
อันนี้คือน้ำสอง
น้ำสอง
น้ำสองข้างล่าง
ขอน้ำมันนะครับ
ขอชิมหน่อยครับ
เป็นไร
เราสักครู่ เอาเหมือนกันมันสดมากไปนะเนี่ย นี่คือชาเขียว
ครับผม กดแล้วนะครับ
เขียวสดเขียวสด
ค่ะ
ชูขึ้นเลยค่ะชูขึ้นสูงๆ
ยกเลยเนาะโอเคนะครับ กดนะครับ
สักครู่นะคะช้าๆนะคะช้าๆ
เอ อ
โอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ชิมละ
รอน้ำเดือด
ครับ
ไม่หลัง
ลวกก่อน
ลวกแก้ว
ลวกปากด้วยไหม
นี่ นี่เป็นวิธีการชงชาแบบเต็มขั้นจริงๆ
ลวก
ครบทุกขั้นตอน เซตนี้เท่าไหร่อะคะ
เฉพาะถาด 9,000 กว่าบาทครับ
โอ้แล้วถ้าทั้งเซต
9,000 กว่า
ครับผม
อะคะ
ถ้าทั้งเซตก็ประมาณ 12,000นะครับ
1.8 ล้าน
คะ
ประมาณ 12,000นะครับ
ใช่ไอ้พวกนี้ที่ลองถ้วยอะ
12,000
9,000 กว่าบาท ไอ้เครื่องชงอะ200ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ขายรวมกันนะห้ามซื้อแยก
ชอบจุง
นี่ถ้าขึ้นเครื่องแล้วไม่ง่วงนี่อย่าว่ากันนะ ขึ้นเครื่องตอนเย็นแล้วไม่ง่วงเนี่ย
จะสู้ตายนี่มันมึนแต่ก็สู้ตายเรื่องชา
อยากลองเหมือนกันแต่พี่ฟ้ากินชานี่
กินชาอยู่แล้ว เอ้ยจะมุดไปไหนพลอย
ดูว่าน้ำมันไปไหน
น้ำที่ล้างทิ้งนี่แหละครับเอาขึ้นมาใหม่
ไม่
แอบดูขาพี่เขา
ใช่
ไม่จะไปกินน้ำที่เขาล้างทิ้งเนี่ยมันข้นเข้มเข้มข้น
มันจะแยกอันนี้น้ำทิ้งแล้วน้ำขึ้นมาใหม่
มันจะปั่นรวมมันจะวน
เวลาดื่มชาต้องกั้นหายใจ กี่นาที กั้นสัก5 นาทีอ่ะ
ดำปื้ด
นะเดี๋ยวอันนี้
ใช่ค่ะอันนี้
คั่วสดเดี๋ยวรอสด
อันนี้คั่วสดแล้วไม่ต้องคั่วมาเลยครับ
นี่อันนี้สดค่ะ
ทานแล้วนะคะ
เอายัง
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ได้คั่วนะคะ
อันนี้อะไร
อันนั้นไม่ต้องคั่วครับ
ต้องการหน้าคนที่ต่อมาไหมคะไอ้นั่นมันเก็บ
Just a moment please.
มันเก็บ นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสักครู่นะ
เป็นแนวใดเบิ้งดู ผม ฝาดของกระทะเพื่อนแต่อร่อยดีนะคนละอารมณ์
มันเฟื่อนๆนิด
คือถ้าเกิดคั่วแล้วทำสำเร็จรสมันจะละมุนนี่คือรสมัน
โอเคโอเคโอเค
ๆด้วย
ดิบๆเหมือนกินเหล้าเถื่อน เหล้าที่ผ่านการ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ1 2อีกทีครับ
เดี๋ยวสด
1 2
มันไม่ใช่กลิ่นไม่ไหม้มันคือกลิ่นที่มันโดนความร้อน
อันนี้คือคั่วคั่วอันนี้คั่ว
ใครยังไม่ได้ครับ
อันนี้คั่ว
มันเหมือนแกต้ม
แต่ว่าเดี๋ยว
แล้วมันยังไม่
รอสด
ต้มผักแล้วมันยังเขียวอยู่มันไม่เป็นสี
ใครยังไม่ได้ชิมมา
อันนี้ต้ม
กี้ เอาชาเป็นกี้
ครึ่งชั่วโมงน้ำลายฟูมปากก็ผิดกระบวนการ ก็เหมือนกินเม็ดมันเนี่ย
กินได้ไหม
ไม่ได้กินแล้วแย่เลย เขาบอกกินแล้วแย่เลยแบบ
เม็ดอะไรเหรอคะ
กระตุ้นให้เขาแตกตัวก่อน
ชูค่ะยกสูงเลยค่ะยกสูงชูหน่อยว่ามันสดแล้วมันเป็นยังไง
นี่นะครับ
มีผลต่ออะไรไม่รู้ ถึงตายได้
คาเฟอีนสูง
เม็ดชานะ
คาเฟอีนที่อยู่ในชากับกาแฟเป็นคาเฟอีนตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันใช่ค่ะ
กาแฟมี 1.3 ชาเขียว 2.3 ชาดำ 2.7 คาเฟอีน
เพราะฉะนั้นกินชาสูง
ก็สูงกว่า
สูงกว่าแต่ว่ากาแฟเขาได้ในกลิ่นของเรื่องความ
กว่า
ในกาแฟ
หอมของคั่วแต่ชามันเยอะก็จริงแต่ว่าเราใช้เวลาชงคือตัดลงมา
ใช่
ก็เหลือแค่ 30-40 วิ 1 นาที แต่ถ้าวันไหนท้องเสียแช่ไว้ 5 นาทีแหละครับครึ่งชั่วโมงอาการทุเลาแล้วเพราะว่ารับสารแทนนินไปเต็มๆ
ไม่น่าล่ะกินกาแฟ
เทคนิค
คือชาถ้าแช่ทิ้งไว้เขาจะมีสารอยู่2ตัวสารแทนนิน
ชูสูงชูสูงสูงนิดหนึ่งชูให้เจอแสงนิดหนึ่งโอเค
สีมันจะอ่อนใช่ไหมคะ
ครับผม กดยังครับ
อย่างนี้เขาเรียกชาขาวได้ไหมคะ
ได้ครับจริงๆถ้าทำที่ทำเป็นชาขาวคือเอายอดตูมอย่างเดียวครับอันนั้นคือชาขาว
อ๋อเอาลอดตูม
ครับผมที่มันยังไม่คลี่ออกมาครับ
อันนี้ก็คือชาเขียวสด
ที่ยังไม่คลี่ออกมา
ไม่สีสวย
ยังไม่คลี่ออกมายังเป็นตูมอยู่นั่นแหละครับ
หูน้ำใส อย่างนี้น่าจะอร่อยนะ
เดี๋ยวไปลองเอาแบบ ต้นเข็มหน้าบ้าน
ต้นเข็ม
ไม่ค่ะ
เอาใบล่างๆนะที่
พลอยอย่างเดิมคอนเซ็ปต์เดิมที่มาควายอ้วนๆย่างคั่วแล้วก็หมัก แล้วก็แดกซะ เฮ้ยแต่ว่าใบไม้หลายใบได้
ยิงควายคั่ว
ใช่
เคยกินใบบ้านธงป่ะครับ
เฮ้ยวันไหนคั่วบอกนะพี่ขอไปชิมมั่ง
ข้าวหุงใบชา
ขายเขาก็รู้ดีว่าเราของเขาไปอ่ะต้องขโมยเท่านั้น
เอาใหม่ไหมครับใครไม่ทานผัก
เอาใหม่อีกรอบค่ะ
ครับได้ครับ
ถ่ายเลยค่ะ
นี่ค่ะชูสูงๆเลยค่ะเอาแสงหน่อยโอเค
นะครับ
เยี่ยม
เอานะครับหนึ่งสองสาม
ยำใบชาสดนี่ไง พี่ปายถือโรบินที่เราพูดกันมันไม่ใช่เรื่อง
มันไม่ใช่เรื่องเกินจริง
นี่ไงใบชาทอดกรอบ
อ่า
ใช่นั่นแหละ
ยำใบชาสด
อ่า
อ๋อถ้างั้นอ๋อขายเป็นโปสการ์ดเหรอคะ
อ่า
ขายใช่ไหมคะ
ไม่ได้ขายครับ
อ้าว
ปลานึ่งมะไฟจีน
อันนี้สำหรับกรุ๊ปที่นักท่องเที่ยวที่เขาจะเข้ามาทานเป็นประจำอะครับ
อ๋อ
จะ
อ๋อเราจะ
เป็นเมนู
มีอยู่
เมนูให้เขาดู
ถ้าไม่ทานที่นี่ก็จะมีอีกจุดหนึ่งคือที่บ่อเกลือวิวอะครับที่ของดรทวนอุปจักษ์อะครับ
น้ำพริกกะปิมะไฟจีน ไม่ใช่แล้วแหละ
เป็น
เพราะนั้น
มะไฟจีนดองเกลือ
เครือข่ายกันเลยครับ
เป็น
ใบชายำสดเนี้ยค่ะพี่เวลากินไปคาเฟอีนไม่เยอะเหรอคะ
เยอะครับ
มีกิน
แต่เราใช้ปริมาณไม่เยอะอะครับ ใช้ปริมาณแค่นิดเดียวครับ
อ่ะช้าๆค่ะอันนี้ช้าๆค่ะ ไม่ชัดค่ะเดี๋ยวค่ะไม่ชัดค่ะ
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
เอานี้ก็ได้ค่ะ
ไว้กำลังสนุกสนานการดูในใบชา
มันไม่ชัดค่ะ
เอาใหม่ไหม
อ่ะชิมดู
รสเขาก็จะไม่เข้มข้นอ่ะจืดๆบางๆ
ซิมเบิง
แต่รสเขาอร่อยนะคะ
เป็นไง
บางมาก
เชิญเลยครับใครยัง
บางนะ
ถึงขั้นไม่รู้สึก
ไม่ได้เชิญนะครับ
พี่คะ
ไม่มีกลิ่นด้วย
อย่างรสบางบางอย่างนี้แล้ว
บางมากถึงขั้นไม่รู้สึก
อาจจะต้องขยำหน่อยนะ
คาเฟอีนก็จะน้อยกว่าตัวที่ไปคั่วใช่ไหมคะ
ใช่ต้องขยำให้สารที่อยู่ในใบมันออกมาก็คือยางมันอ่ะ
อ่า อืม อืม อืม
ให้ยางมันออกมา
แต่ถ้าเคี้ยวกินเลยเต็มๆเลย
มันยังไม่ได้นั่นน่ะมันไม่มีช่องที่จะละ
เมื่อกี้อยู่ข้าง
ให้ยางมัน
ลายน้ำ
เล็ง
ออก
ออกมาเ
ฝั่ง
ใช่
พราะถ้าไปคั่วไปนวดเนี่ยมัน
เล็งฝั่งซ้ายกันเลยทีเดียว
ความร้อนอาจจะทำให้สารเนี่ยมันออกมาง่ายขึ้น
มันฉีกออกมาแล้วอ่ะเนี่ย
ใช่ ใครมาชิมค่ะชาพี่แจ๊ค
ขอนะ
เติมได้เลยครับ